สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมในช่วงต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะ กับ Speed News ทางช่อง True Vision เจ็ดสิบสอง Speed Channel ค่ะ ช่วงนี้อยู่กับดิฉันชัญญาภากรพัฒน์นะคะ เราไปเริ่มต้นอัปเดตข่าวสารในโลกของยานยนต์กันค่ะ ด้วยเรื่องราวของจังหวัดสมุทรปราการนะคะ งานนี้เขาร่วมสนับสนุนกิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อลดภาวะโลกร้อน และก็มีประชาชนมาร่วมกันถึง หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคันทีเดียวนะคะ งานนี้เป็นการแสดงพลังลดโลกร้อนกันค่ะ คุณชนสวัสดิ์อัศวเหม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยคุณสัมพันธ์เตชะเจริญกุล นายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมน่าสนใจทีเดียวนะคะ ขี่จักรยานลดโลกร้อน หรือว่า Car Free Day สองพันสิบสอง ซึ่งก็เป็นกิจกรรมระดับโลกที่ทุกประเทศจัดขึ้น เพื่อที่จะกระตุ้นให้ประชาชนนั้นได้ตระหนักถึงปัญหาจากการใช้รถยนต์ ปัญหาการสิ้นเปลือง และยังเป็นการช่วยลดปัญหาเรือนกระจก ที่ก่อให้เกิดปัญหาโลกร้อนอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยภายในงานนั้นก็ได้มีสมาชิกของชมรมจักรยานจังหวัดสมุทรปราการ พ่อค้าประชาชนรวมทั้งเยาวชนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คันค่ะ เข้ามาร่วมปั่นจักรยานลดโลกร้อนในครั้งนี้ด้วยค่ะ ส่วนทางจังหวัดพัทลุงนะคะ ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของวัน Car Free Day ขี่จักรยานลดโลกร้อนเช่นเดียวกันค่ะ โดยคุณสุเมธบุญยก ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองพัทลุง ได้ร่วมกับชมรมจักรยานพัทลุง และสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทย จำนวนถึง สามร้อยห้าสิบ คันนะคะ จัดกิจกรรม Car Free Day สองพันสิบสอง ขึ้น พร้อมกันนั้นนะคะ ยังประเทศไทยเนี่ยกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงปัญหามลพิษในอากาศและมลพิษทางเสียง โดยลดใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ซึ่งจะเป็นการลดมลพิษทางอากาศจากยานพาหนะ และการลดปัญหาภาวะโลกร้อน โดยในส่วนของจังหวัดพัทลุงนั้นนะคะ กำหนดเส้นทางปั่นจักรยานรอบๆเขตเทศบาลเมืองพัทลุงนั่นเองค่ะ มาอัปเดตกันที่เรื่องราวของกระทรวงคมนาคมบ้างนะคะ ตอนนี้นั้นยอมรับข้อเสนอของคุณณัฐวุฒิแล้วนะคะ ในการที่จะใช้ยางพารามาทำถนนแทนยางมะตอยนะคะ และจะใช้ยางพารานี่แหละค่ะ มาทำหมอนรองรางรถไฟแทนไม้ด้วยค่ะ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เปิดเผยถึงแนวคิดของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ต้องการให้นำยางพารานั้นนะคะ มาทำเป็นถนนแทน ยางมะตอยนะคะ แล้วก็จะทำหมอนรถไฟแทนไม้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าพร้อมที่จะนำเรื่องดังกล่าวมาทำการศึกษา ซึ่งก็คาดว่าเรื่องดังกล่าวนั้น จะต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาสักระยะหนึ่งนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เรื่องการนำยางพารามาทำเป็นถนนยางพารานั้น ในปัจจุบันกรมทางด่วนก็ได้มีการทำวิจัยในเรื่องดังกล่าวอยู่แล้วนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ถนนยางพาราเส้นแรก จะใช้ยางพาราแทนยางมะตอยนั่นก็คือถนนหมู่ที่สอง ตำบลเขาขาว อำเภอทุ่งสง ซึ่งตัดผ่านพื้นที่ขององค์การสวนยาง ตำบลกรุงหยัน อำเภอทุ่งใหญ่ ไปบรรจบกับถนนสายบ้านคอกช้าง ตำบลบางขัน อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช จะมีระยะทางทั้งสิ้นนะคะ สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ ไปอัปเดตข่าวสารต่างประเทศกันบ้างดีกว่านะคะ งานนี้ค่ะจีนเขาได้ส่งมอบเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกนะคะ ส่งมอบให้กับกองทัพเรือแห่งกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนค่ะ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าตึงเครียดทีเดียวนะคะ เพราะว่าเกิดขึ้นในเขตน่านน้ำของจีนทางตะวันออกและทางทะเลจีนใต้ค่ะ หนังสือพิมพ์ The Global Times เขาได้รายงานว่าเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกของจีนนะคะ ได้ส่งมอบให้กับกองทัพเรือแห่งกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนแล้ว โดยเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ค่ะ จะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเก่าของอดีตโซเวียต ที่มีชื่อว่าวายัก ส่วนพิธีนำเรือเข้าประจำการนั้นนะคะ จะมีขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ละค่ะ สำหรับพิธีส่งมอบเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนนี้นะคะ ก็มีขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดของกรณีพิพาทแย่งชิงหมู่เกาะในน่านน้ำทะเลจีนตะวันออกและทะเลจีนใต้ กับความขัดแย้งระหว่างจีนกับประเทศญี่ปุ่น เวียดนาม และฟิลิปปินส์ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความน่าสนใจในช่วงนี้ของข่าวสารกับ Speed News ค่ะ กลับมาติดตามอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน Speed News ช่วงหน้าหลังจากจบรายการ Speed Talk ค่ะ ช่วงนี้ดิฉันชัญญาภากรพัฒน์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ